สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม มื้อนี้มาพบมาพ้อกับทิตตุ๊อีกแล้วครับผม ทิตตุ๊คำใหญ่มักม่วนครับ จั่งใดก็ฝากพี่น้องติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ให้กับทิตตุ๊นำแหน่เด้อครับผม มื้อนี้ทิตตุ๊สิพาพี่พาน้องมากินตำข้าวปุ้นครับพี่น้อง แล้วก็ใส่กับลูกชิ้นเนื้อครับผม แล้วก็มื้อนี้ทิตตุ๊ลวกเนื้อมาพร้อมครับ ลวกเนื้อมากินกับพร้อม มากินนำกันเด้อพี่น้องบัดนี้ มา บ่เว้าหยังหลาย กินกันเลยเนาะครับเนาะ ติบข้าวก็ติบเก่านี่แหละครับพี่น้อง ติบเก่า แต่อยู่ข้างในบ่คือเก่าพี่น้อง <laughs> อยู่ข้างในใส่ถุงก็เทลงคือเก่านะครับเนาะ ใส่คักๆ เบิ่งดูมื้อนี้เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บแท้ ผักแกล้มเฮาก็มีหลายเติบพี่น้อง ผักมาเป็นสวนคือเก่าครับ มีเป็นสวนก็เบิดเป็นสวน แต่มื้อนี้เบิดบ่บุผักนะ หลายๆ ครับพี่น้อง มาใส่กันเลยเนาะ คำแรกแหกหมานจ้ำน้ำคือเก่าครับพี่น้อง เผ็ด พี่น้อง เผ็ดแซ่บ ติดมือดีขนาดพี่น้อง ใส่ทั้งมือ ใส่ทั้งช้อน ใส่ทั้งส้อม หน่อไม้ต้มก็มามื้อนี้ ส้ม บ่ส้ม หน่อไม้ต้มหวานหวาน แซ่บพี่น้อง แซ่บแท้แซ่บว่า คักคัก <coughs> มื้อนี้บ่มีน้ำลำไยพี่น้อง <coughs> ผักบุ้งก็งามงาม ลูกชิ้นแซ่บแซ่บพี่น้อง เนื้อก็สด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 อีหลี ลอยเลยเนาะพี่น้องเนาะ มาแล้ว ตัวเดิม ลูกชิ้นแซ่บไปเลย ไหลนี้เนาะ เอา เผ็ด ลงรอยเลยนะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตกินน้ำด้วยครับ เผ็ด อุ้ย ตัวมัน เผ็ด พี่น้อง ผักบุ้งมีแต่ยอดงาม แซ่บเด้อพี่น้อง อิ่มแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง จั่งใดทิตตุ๊ก็ขอบคุณพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนหลายๆ ครับผม ที่ให้เกียรติรับชมรับฟังเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็พ้อกับทิตตุ๊ส่ำนี้ก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ทิตตุ๊ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ